เดี๋ยวเลี้ยงมันสักพักมันถึงจะพาเหาะได้
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ
ต
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อนเช้าตอนเย็น
เพื่อ
ใช่ค่ะให้อาหารเช้าเย็น
มาชมนี่ครับ วันนี้ผมมากับพี่โกศรีนะอันดับแรกนะ
สวัสดี
พี่โกศรีจากประเทศฝรั่งเศสครับ อันนี้พี่เกสรนะครับ
สวัสดีค่ะ
จาก ปารีสเช่นเดียวกัน แล้วก็นี่พี่ตุ๊กนะครับ จากภูเก็ตนะครับ วันนี้ครับ เรามาชมนี่นะครับ กวางนะครับโอ้โห
ลูซ่า
กวาง พันธุ์ลูซ่า
Ce mec-là,
ซึ่งมาจาก ประเทศออสเตรเลีย
il est moniteur de
เนี่ยครับ ดูใกล้ๆเลยครับ ดูใกล้ๆเลยครับ เป็นกวางที่อะไรนะ เขาเอาเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเขาเพื่อที่จะเอาไป
เขาอ่อนมันมีสรรพคุณทางยา
โอ้ เป็นยารักษาโรคได้
อ่า รักษาโรคส่วนมากผู้ชายยาโดป
อ๋อ เป็นยาโดปครับ
Jeune celui-là, parce que les bois, ils sont
อ๋อ แล้ว
งั้นตัดมาเลย
ถ้าเราตัด เราตัดเขากวางแล้วใช่ไหม ทีนี้
ยังไม่ได้ตัด ค่ะคือตัดต้องเป็นเขาอ่อนตอนนี้เป็นเขาแก่แล้ว
Des bébés.
ครับ
Plus jeune derrière.
ก็ต้องเป็นเขาอ่อน ถ้าตัดออกแล้วมันจะ
ใช่ งอกใหม่
งอกใหม่ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ
ใช่ ใช่เขาแก่ห้ลุดเองก็งอกใหม่หรือตัดช่วงเขาอ่อนก็งอกใหม่
โอ ครับผม ครับ แล้วอาหารที่เราเลี้ยงมันนี้มีอะไรบ้างครับ
กินเหมือนวัวทุกอย่างเลย
เหมือนวัวทุกอย่าง
พืชอะไรนะหญ้าธรรมชาติหญ้าปลูกหญ้าพวกเนเปียแพงโกล่าอะไรเงี้ยได้
หญ้าธรรมชาติ ครับ อ๋อ
ใบไม้ผลไม้ทุกชนิดอาหารฟางแห้ง
พวก อันนี้คืออะไรผักบุ้งเหรอ
ผักบุ้งอะไรนะ
โอ้
ของชอบ
นี่ชอบกินผักบุ้งเลยนะ ของชอบเลยอร่อยไหมฮะ
เออของชอบของ
อร่อยไหมครับ
ไม่ไล่สดนะ
กวาง อันนี้ถ่ายทอดสด
ฮะ
ถ่ายทอดสดครับ
ทำไมพี่ไม่มี
ไม่ใช่ พี่ต้องเข้าไปดูในเฟซผมผมไม่ได้แท็ก
เมื่อกี้ฝน
ครับผม เนี่ยนะครับกำลังกินผักบุ้งนะครับ นี่มาจากประเทศออสเตรเลียนะ
กินผักบุ้ง
ตอนที่เอามาจากประเทศออสเตรเลียนี้มีกี่ตัว
อ๋อที่แรกมันอยู่ฟาร์มที่ปากช่องค่ะเราย้ายมานี่
อ๋อ ย้ายมาที่นี่ ครับผม
C'est des cerfs australiens.
เนี่ยครับ คณะทีมงานที่มากันนะครับ วันนี้เรามาดูหลังจากที่เราไปดูลิงนะ ที่
เมื่อกี้ไปดูลิงมาเหรอ
ไปดูลิงที่อำเภอสุวรรณภูมิมา ตอนนี้เรามาดูกวางนะครับ
ได้ค่ะ เข้าไปจับนู้นได้พี่โรตี
นี่นะครับ
จับได้
กวางนะครับนี่ของแท้เลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวพี่โกศรีเอากล้วยมาให้มันหน่อย
ไหน
เดี๋ยวพี่โกศรีเป็นคนเอากล้วยให้ลิงให้กวางให้กวาง
ให้กวางให้กวางกวาง
ลิงก็กินกล้วย แล้วกวางจะกินกล้วยหรือเปล่า เอามาดูดิ กวางกินไหม เฮ้ย กวางกินกินกิน
ตัวนี้เชื่องพี่โกสี
กินได้ไงเนี่ย
ตัวนี้ค่ะเชื่อง
โอ้ตัวนี้เชื่อง
ค่ะเขาชื่อน้ำเชื่อมค่ะตัวนี้
อ๋อ น้ำเชื่อมโอ้มีชื่อให้ทุกตัวเลยไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าไง
ค่ะตัวนี้เขาเชื่องเชื่องเชื่อง
ดูดิ โอ้โห นี่เลย เนี่ยโอ้ยขอกินกล้วยเลยเฮ้ย
กินเหมือนลิงไหมเหมือนลิงไหม
โอ้ย นี่กวางนะครับ ของแท้เลยนะครับ
จะมีเขาเฉพาะตัวผู้
อยู่ที่ฟาร์มอำเภอเกษตรวิสัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในได้ไหมหรือยังไง
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆครับขออนุญาตนะเจ้ากวาง กวางน้อยครับนี่เป็นลูกกวางนะครับพันธุ์ลูซ่านะครับจากประเทศ ออสเตรเลีย เนี่ยครับ เนี่ยเขาถือว่าอันนี้เขาแก่ละ เนี่ยครับเราจะเห็นในสารคดีนะ ส่วนมากเราจะดูในสารคดีก็จะเห็นเป็น พันธุ์ต่างๆเนี่ยครับ นี่ครับโอ้โห กวางมันร้องยังไงนะครับ เอี้ย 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 อ่ะเรามาดูใกล้ๆหน่อย เอาหันหน้าเข้ากล้องหน่อยเร็ว ไอที่มีเขานี่จะมีเฉพาะตัวผู้อย่างเดียวครับ
ค่ะมีเขาเฉพาะตัวผู้
ถ้าตัวเมียนี่จะไม่มีเขาใช่ไหม
ตัวเมียไม่มีเขาค่ะ
ไอ้ถ้าตัวที่เขาแก่นี่ก็คือเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะเราไม่ได้ตัดเดี๋ยวมันก็
ก็มี อยากรู้ตัวเมียตัวผู้ต้องบายเบิ่งถ้ามีหามเลยมันตัวผู้
หลุดเอง
<laughs> โอ้นี่ครับอันนี้คืออาหารอะไรครับนี่ที่ให้มัน
อาหารวัวอาหารเม็ด
อาหารเม็ด โอ้นี่ครับ
เหมือนผงชูรสอ่ะ <laughs> ชอบ
โอ้จะมีรสชาติที่อร่อย
อร่อย
แล้วก็กวางนี่จะชอบ นี่ครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าเนื้อกวางอร่อยหรือเปล่าครับ <laughs> อันนี้เราเลี้ยงเพื่อ เป็นการรักษา เขาเรียกว่าอะไรนะธรรมชาติแล้วก็การรักษาพันธุ์ให้สืบต่อไปนะครับไม่ได้เลี้ยงเพื่อเป็นอาหารนะครับแต่ว่าเป็นกวางของแท้เลยครับจากประเทศออสเตรเลียนะครับ พันธุ์ลูซ่านะครับจะมีกวางเรนเดียร์นี่กวางเรนเดียร์ที่จะเป็นกวางที่มาจากทาง ทวีปทางเหนือนะครับ ทางเมืองหนาวนะทางยุโรปนะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอีกคอกหนึ่งครับมีสองคอกนะครับเนี่ยโอ้โหนี่หน้าตาเหลือหลาเลยเฮ้ยใครมาวะใครมาทำ สารคดีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยพวกเราดูดิดูดิใช่อะไรเปล่าเนี่ยเฮ้ยใช่พวกเดียวกันไหมเฮ้ยจ้องจ้องจ้องว่าไง มาร้องเฮ้ยไม่ใช่พวกกูละ ดีเลยดีเลยดูดิ ดูหน้าดูตาแล้วตอนนี้ไม่ใช่ละดีละหลบไปละ เนี่ยนะครับ ทำเป็นฟาร์มนะครับตรงนี้จะเขาจะสวยมากเลยพี่ พี่ พี่ เดี๋ยวจะให้พาไปดูฟาร์มอีกตรงหนึ่งตรงข้างๆนี้ครับ เขาจะสวยมากเลยอันนี้เขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้จะเป็นตัวเมียอย่างเดียว อย่างที่คนเลี้ยงดูเขาบอกว่านะ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นตัวผู้จะมีเขาเห็นชัดเจนแต่ถ้าเป็นตัวเมียนี่จะไม่มีเขานะครับ เนี่ยครับดูทำหน้าตาเลือหลาแล้วนะบอกคุณไม่เคยเห็นหน้าเลย จะมาทำร้ายเราหรือเปล่าไม่มาทำร้ายนะเราเป็นคนรักสัตว์โลกนะครับ นี่เอาทานเข้าไป นี่ครับโอ้โหแต่น่าเสียดายครับดูนี่เหมือนจะมี อาการบาดเจ็บหรือเปล่าหรือยังไง เนี่ยครับ อันนี้คือกวางนะครับ ผมก็ยังไม่อยากจะเชื่อนะต้องบอกนะ ไม่อยากจะเชื่อครับว่ากวางจะอยู่ในประเทศไทย ปกติแล้วกวางนี้จะอยู่ใน ทวีป ยุโรปนะ
แล้วไปไหนกันต่อแล้วไปบน
เดี๋ยวผมขอออกไปก่อน
ไปบน
แป๊บนึง
เพราะว่าเครื่อง
เธอขับรถไปเหรอ
บ่ายสอง
อ่ะพี่ครับ เดี๋ยวผมขอออกไป
ที่เครื่องญี่ปุ่นเหรอ
ครับ
ข้าวโพดหมัก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อ่ะที่เขาสับอ่ะ
อ๋อ พี่
ก็มันทำเนาะ
เดี๋ยวพี่พาผมไปไอ้ตรงนั้นได้ไหม ตรงนั้นมันจะมีไม่ใช่
คอกนู้นเหรอ
ตรงนั้นมันจะมีกวางที่มีเขาเยอะมันจะสวยอ่ะ
อ๋อคอกนู้นเดี๋ยวเอาอาหารไปด้วยเพราะว่า
ใช่ต้องเอาอาหารไปด้วยเนอะ
ตัวคน
อันนี้ก็คือเป็นอาหารของ
ใช่ผสมนี่แหละอาหารของกวางนี่แหละ
สำหรับกวาง
กินเหมือนวัว
นอกจากกวางแล้วก็ยังมีวัวด้วย
ไม่เราไม่มีแต่หมายถึงว่าอาหารที่เขากินอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ม้าเหรอหรือว่าไง
ไม่มีค่ะ
อันนี้อะไรครับนี่ตัวเนี้ย
อันนั้นม้า ไม่โทรออกหมา ชื่อบุญรอด
อ๋อบุญรอด วันนี้บุญจะไม่รอดแล้วนะ <laughs> บุญรอดเบเวอรี่หรือเปล่าเนี่ยมาจากสโมสรสิงห์คอร์ปอเรชั่นใช่ไหมบุญรอดเบเวอรี่
มันรอดตายมาอยู่กับเราเลยตั้งชื่อว่าบุญรอด
อ๋อ มีความเป็นมา
มันหลงมาจากไหนไม่รู้
มีความเป็นมามีความเป็นมา
เออ รอดตายแล้วเลยตั้งชื่อว่าบุญรอด
ตอนนี้กำลังทำอาหารนะครับให้กับกวางนะครับกวางลูซ่าอยู่
มันรู้เนาะมันรู้ว่าเรารักมันมาเนาะมาหาเรา
ใช่ค่ะ มันจะมีเซนส์ว่ารัก
อืม
Et elle fait quoi de cette production?
ฮะ
Pour les vendre ou?
เออกระทินถามว่า
ค่ะ
คุณทำอย่างนี้นี่ทำ ผลประโยชน์อะไร หรือทำเลี้ยงเฉย
อ๋อ ออนรายได้ใช่ไหมคะ เขาอ่อนค่ะแต่ทีเนี้ยปีนี้แหละจะต้องตัดเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้ทำคือมันจะให้เขาอ่อนเฉพาะตัวผู้เขาอ่อนเนี่ย ตัดสดๆเนี่ย
ๆครับ
ถ้าส่งขายสหกรณ์กวางของประเทศไทยที่มหาลัยเกษตรกำแพงแสน นครปฐมก็อยู่ประมาณโลละหมื่นหมื่นขึ้น
อ๋อ
แล้วถ้าเราแปรรูปเองมันก็จะได้มากกว่านั้นก็จะทำเป็นแคปซูลมั่งดองเหล้ามั่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
มันจะเป็นยาส่วนมากผู้ชายจะรู้ว่ามันเป็นยาโดป
อ่า อ่า
บำรุงร่างกาย
อ่าเขาคิด
ใช่ค่ะถ้า
เนาะความคิดของคนเนาะ
เขาวิจัยมาแล้วค่ะ
ว่า
ส่วนมากอ่ะคนจีนอ่ะจะรู้ว่ามันเป็นยาโดป เพราะว่าฮ่องเต้อ่ะ
ไอ
<laughs> ถึงจะได้กิน
เอ็นซีเลเวพวกพังเซ
มันเป็นยา
กอก พวก กูเปเซกอก
Juste pour couper les cornes? Ça leur fait pas mal de toute façon.
โอ้ยพวก วัง Pour vendre pour la commerce, pour faire le médicament, dans l'alcool, il y a là, comme ça quoi.
โอเค
Et ça fait pas mal quand on coupe les cornes?
Mais non, parce que
Mais ça repousse ou pas?
กระทินถามว่ามันไม่เจ็บไหมที่ตอนที่เราจะตัด
มันเหมือนเราตัดเล็บอะค่ะ
อ่าเมื่อเรา Comme on coupe les ongles à nous.
ค่ะ ทีนี้ถ้
Ça sent rien.
าไม่ ตัดนะคะ
Elle coupe pas tout, en fait, elle coupe un
ครับ
มันชนกันหน้านี้ค่ะเขาแก่เนี่ย
petit peu à chaque fois. Elle coupe le... Là, elle coupe.
พอเขาเป็นเขาแก่นะจะ เป็นฤดูผสมพันธุ์ด้วยช่วง
Et toi.
Ah.
หน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็แย่งตัวเมียแล้วก็เขาแก่จะหลุดชนกันน่ากลัวมากเลย
Ah.
ตัวใหญ่นี่แหละค่ะตัวเขาแก่ๆเนี่ยชนกัน
Il y a une deuxième raison, si on ne coupe pas les corps,
เพราะว่าถ้า
ils se battent entre eux
Oui, c'est pas mal.
sauvagement. Hein.
มันถ้าเราตัดเขาอ่อนอ่ะก็ไม่ได้มองว่ามันทรมานสัตว์นะคะเป็นการ
Voilà, déjà.
save เขาด้วยไง ชนกันน่ากลัว
ไปเดี๋ยวผมขอพาผมไปดู
ไปคอกนู้น
ฝั่งนู้นหน่อย เพราะว่าคอกนู้นมันจะมีเขาสวยงามเยอะแยะเลยเดี๋ยวให้ ทางคนดูแลฟาร์มครับพาไป
บุญรอดมา
บุญรอดเบเวอรี่เร็วมาเร็ว ไอ้สิงเรียกมันชื่อสั้นๆชื่อเล่นมันไอ้สิง
รอด
ชื่อจริงมันชื่อบุญรอดเพราะว่ามันอยู่
มันตัวเมียก็เลยได้ชื่อสิง
บุญรอดเบเวอรี่จำกัด สิงนี่ก็คือบุญรอด
บุญรอด
เรามีชื่อครับสำหรับสุนัขครับที่เฝ้า
เนี่ย
ฟาร์มแห่งนี้
เราไม่ได้ตัดเขาไงพอ อายุเขาอ่อนตั้งแต่เริ่มงอกมันจะ60 ถึง 70 วันไงถ้าเราไม่ได้ตัดมันก็จะเริ่มก่อเริ่มเป็นหินปูนแบบเนี้ยเป็นฟอสซิลเนี่ย
อ๋อมันเป็นซากฟอสซิลเลย
ก็ไม่มี เนี่ยแหละเขามันเป็นหินปูนไง
แล้ว มันจะโดนทำลายเองไหม
มันจะหลุดเองค่ะ
หลุดเองของมันโดยธรรมชาติ
ใช่ประมาณเดือนหน้าเนี่ยหลุด ถ่ายอยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่เอาเข้าเดี๋ยวเขาจะมากินอาหาร
โอเคโอเค
เพราะว่าคอกนี้ คนมาส่วนมากก็จะเยี่ยมอยู่คอกนู้นไม่ค่อยได้มาคอกนี้เขาก็เลยไม่ค่อยจะคุ้นกับคน
อ๋อ ดู
ส่วนมากเราก็จะอยู่คอกนู้นกันไง
ครับผม
มาเด็กๆมา
มาแล้วมาแล้ว
คอยดูนะเขาก็จะกล้าๆกลัวๆค่อยๆขยับมา อยู่กับเขาอ่ะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆไว้ใจ
นี่ครับสังเกตนะครับว่าจะมีเขางอกเต็ม หัวเยอะแยะเลยนะครับสำหรับ เขากวางพันธุ์ลูซ่านะครับซึ่งมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ประเทศออสเตรเลียตอนนี้ครับมา เลี้ยงดูอยู่ในฟาร์มนะครับ ภายในอำเภอเกษตรวิสัยครับจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ
ไปเอามาอีกกัน
นี่นะครับ ก็กินอาหารเหมือนวัวเลยนะ เป็นอาหารวัว
คือเดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าก็หลุดแล้วค่ะเขาเนี่ย
อ๋อเขานี่จะหลุดเองธรรมชาติถ้าเราไม่ตัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
แล้วก็งอกใหม่ไม่ว่าจะตัดหรือปล่อยให้แก่หลุดเองก็งอกใหม่ทุกปี
ครับ หรือ ก็งอกใหม่ขึ้นมาทุกปีสำหรับตัวผู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนตัวเมียนี่ก็จะไม่มีเขาอยู่แล้ว
Ça repousse tous les...
ตัวเมียไม่มีเขาค่ะ
Des fois, ça tombe tout seul.
ตัวเมียไว้เป็นแม่ พันธุ์
Des fois,
นั่นนะครับก็ยัง ก็กล้ากลัวกับการถ่ายทอดของกล้องอยู่นะ
ça repousse tout seul.
เนี่ย
Elle en a combien en tout?
Bah, je sais pas, quoi.
เนี่ย ครับ
Il y en a bien une trentaine, hein?
ตัวนี้ดูใกล้ๆหน่อยครับอันนี้ตัวเมียนะครับคนนี้ ตัวนี้ หน้าหนาวนะครับ จะเป็นฤดูผสมพันธุ์นะครับ ของกวางนะครับ เอ๊ะฟังดูแล้วเหมือนคล้ายๆคนเลยนะ <laughs> คนนี้จะผสมพันธุ์หน้าหนาวกันหรือเปล่า
ครับ คนเราก็หนาวแล้วก็จะนอนกอดกันอุ่นเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวให้ดูแค่นี้นะครับ เพื่อว่าเป็นความรู้ส่วนตัวโดยเฉพาะนะครับ กวางนี้มาจากทวีปออสเตรเลียนะครับ กวางพันธุ์ลูซ่านะครับ จากทวีปออสเตรเลีย ผมถ่ายทอดสดให้ดูนะครับ จากอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็นอกจากนั้นครับมีหลายสายพันธุ์นะครับ อย่างพันธุ์กวางเรนเดียร์หรือว่ากวางภูเขานี้จะอยู่ตามหิมะนะ ทางโซน ทวีป เหนือของยุโรปนะครับ อย่างพวกฟินแลนด์นอร์เวย์สวีเดน หรือว่าเดนมาร์กอะไรพวกนี้ครับ รวมถึงรัสเซียด้วย ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ส่งท้ายด้วยการ เขาสวยๆงามๆครับ จากกวางพันธุ์ลูซ่า